ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 พร้อมด้วยตำรวจภูธรขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรวจนับยาบ้าและอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืน หลังจับกุมผู้ต้องหาในพื้นที่ตำบลเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่ายาเสพติดดังกล่าวได้นำมาจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โดยนำมาเสพแล้วก็มีการแบ่งจำหน่ายให้กับวัยรุ่น และกลุ่มผู้ใช้แรงงานในพื้นที่ ขายอยู่ที่ราคาเม็ดละ 100 บาท ขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมอยู่ระหว่างการขยายผลสาวไปถึงกลุ่มที่ร่วมขบวนการค้ายาบ้า ทั้งผู้ค้าและผู้เสพ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาและควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แหล่งข่าวในพื้นที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุบอกว่าปัจจุบันหลายหมู่บ้านในพื้นที่มีการระบาดของยาบ้าในกลุ่มเยาวชนและผู้ใช้แรงงานอย่างหนัก สร้างปัญหากับคนในครอบครัว และก่อเหตุลักทรัพย์ไปทั่วทุกแห่งเพื่อหาเงินไปซื้อยามาเสพ จึงอยากจะวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินคดีแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็วที่สุดครับ